สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง เช่นเคยนะครับ มาพบกันอีกครั้ง <laughs> วันนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ที่บ้านก็จะมีบรรยากาศแบบร่มรื่นนะครับ ต้นไม้เต็มไปหมดนะ บรรยากาศก็จะสวยงาม เขียวขจีนะ ไม่ว่าจะเป็นต้นขนุน ต้นมะม่วง ต้นจันหอม ต้นมะกอก ต้นมะกอกป่านะ ต้นมะกอกป่า <coughs> แล้วก็มีการปลูกทุเรียนเสริมไปอีกหกต้นนะ ปลูกทุเรียนเสริมไปอีกหกต้นนะครับ มันก็จะทำให้ร่มรื่นนะครับ บริเวณบ้าน รอบๆ บ้านนะ แต่ก็แดดนะ วันนี้ 2-3 วันมานี้รู้สึกว่าจะแดดร้อนมากนะครับ ที่ตำบลหัวไทร อำเภอบางคล้านะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ถือว่าอาจจะเป็นทุกภูมิภาคของประเทศก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เข้าฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้ว <laughs> เข้าฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้ว เราหนีไม่พ้นจากความร้อนนะฮะ แต่ถ้าใครเคยอยู่ห้องแอร์จนติดจนชินแล้ว บางครั้งออกมานอกแอร์ ออกมาจากห้อง ก็จะรู้สึกว่าร้อนมากนะฮะ อยู่ไม่ได้ บางคนก็ถึงกับนอนไม่ได้เลยก็มีนะ เพราะว่าติดนะฮะ ติดแอร์ ติดอากาศเย็นว่างั้นเถอะ ติดความสบายแล้ว แต่ผมก็ไม่ค่อยอยากอยู่นะ จะอยู่เฉพาะช่วงทำงานเท่านั้นนะครับ ห้องแอร์เนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะทำให้เราไม่ติดมัน เพราะว่าถ้าเราติดมันก็จะห่างมันไม่ได้อย่างว่าแหละ ในที่สุดเราก็จะติดความสะดวกสบาย แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ อะไร ค่าไฟก็แพง ค่าไฟก็แพง เปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ย เพราะบ้านเราเป็นบ้านเป็นโซนร้อนนะ เป็นภูมิอากาศร้อนอยู่แล้ว เราหนีไม่พ้นหรอก มันต้องเจออยู่แล้วเพราะร้อนนะ แต่เราก็ต้องยอมรับมัน แล้วก็อยู่ได้ คือช่วงไปทำงานเราก็อยู่ในห้องแอร์ไป เพราะว่ามันต้องใช้ความสงบ ใช้ความเงียบนะครับ ทำงานบางอย่างนะครับ แต่ถ้าบางครั้งเราก็ต้องมานั่งเอาอากาศธรรมชาติบ้างนะ จะทำให้ร่างกายเรามีความสมดุลนะครับ ระหว่างสภาพแวดล้อม ภูมิอากาศที่เป็นธรรมชาติ กับภูมิอากาศที่เราจัดสรรให้มันก็คือความเย็นนั่นแหละนะครับ ทีนี้วันนี้จะมาเล่าเรื่องของคุณค่าของคน หรือว่า value คำว่าคุณค่าของคนเนี่ย บางครั้งคนอาจจะนิยามไปต่างๆ นานานะครับ คำว่าคุณค่า บางคนอาจจะบอกว่าฉันมีคุณค่ามาก เพราะว่าฉันมีตำแหน่งใหญ่โต ฉันมีคุณค่ามาก เพราะว่าฉันมียศถาบรรดาศักดิ์ ฉันมีคุณค่ามาก เพราะฉันอายุมากแล้ว ฉันเกิดก่อน ฉันแก่กว่า ฉันมีอายุมาก มีพรรษามาก แต่ถ้าเรามองมุมกลับกันนะครับ มีครั้งหนึ่งสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังศิรินทโร นะครับท่านก็ได้ไปสนทนาธรรมกับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่วัดบ้านไร่ ท่านก็นั่งคุยกันพวกลูกศิษย์ลูกหาก็นั่งฟังกันฮะคือพระเถระท่านนั่งคุยกัน ท่านก็เกริ่นกันขึ้นมานะครับว่าการมีอายุมากมีพรรษามากเนี่ยบางครั้งก็เหมือนจะเป็นภาระเหมือนจะเป็นภาระ แต่จริงๆแล้วถ้าเรามีอายุมากมีพรรษามากเราทำประโยชน์เพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมเพื่อชาวโลก ประโยชน์มันก็จะตกอยู่ที่ โลกอยู่ที่สังคม คุณค่ามันก็จะเกิดจากตรงนั้น แต่ถ้าพวกเรามีอายุมากพรรษามากแล้วไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำคุณงามความดีให้กับอนุชนรุ่นหลัง ลูกหลานมันก็จะกลด่าเปล่าๆหรือว่าลูกหลานมันจะไม่นับถือไม่เคารพเพราะว่าเกิด ก่อนเกิดนาน แก่เพราะอยู่นานว่างั้นนะเพราะฉะนั้นหลวงพ่อท่านก็ได้คุยกันอย่างนี้นะฮะหลวงพ่อคูณกับหลวงพ่อวิริยังศิรินทโรที่ว่าเนี่ยนะครับท่านก็นั่งสนทนาธรรมกันไปนะเพราะฉะนั้นก็คือท่านหลวงพ่อคูณปริสุทโธท่านก็สร้างโรงพยาบาลบ้างสร้างโรงเรียนบ้าง บริจาคให้กับการศึกษาเยอะแยะมากมายไกลกองไปหมดเป็นที่เป็นสาธารณประโยชน์นะสร้างวัดสร้างอาคาร มากมายนะครับแม้แต่สมเด็จพระญาณวชิโรดมก็เหมือนกันก็สร้างพระมหาเจดีย์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะแล้วก็สร้าง สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้าที่สีคิ้วนะแล้วก็สร้างโรงพยาบาลที่จอมทอง นอกจากนั้นก็ยังสร้างศูนย์เด็กเล็กนะทั่วประเทศไทยอีกนะครับมากมายนะแล้วก็เปิดโรงเรียนปริยัติธรรมให้กับพระภิกษุสามเณรได้เรียนนะครับอย่างนี้คือการพัฒนาคน ถ้ากล่าวถึงคำพูดที่บอกว่าคำว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานไม่ใช่ว่าค่าของคนอยู่ที่เกิดนานค่าของคนอยู่ที่ตำแหน่งค่าของคนอยู่ที่ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ใช่นะครับบางคนมียศถาบรรดาศักดิ์แต่ไม่เคยทำคุณงามความดีเลย บางคนไม่เคย ทำประโยชน์ให้กับสังคมส่วนรวมเลยมีแต่กอบโกยผลประโยชน์มีแต่หวังจะเอาแต่ลาภแต่รวยอย่างเดียว โดยไม่ได้คำนึงถึงว่ารวยเพื่ออะไร มันดีครับความรวยอ่ะดีแน่นอนแหละเพราะว่ามันหมายถึงเงิน หมายถึงการใช้สอยการใช้สอยในชีวิตประจำวันอยากได้อะไรก็ได้อยากจับจ่ายใช้สอยอะไรก็จับจ่ายใช้สอยได้แต่คุณค่าของคนมันไม่มี อย่าลืมว่าเราสะสมเราสั่งสมมากมายทรัพย์สมบัติมากมายเป็นทรัพย์ภายนอกเท่านั้นแหละครับคือเรา ใช้ในโลกนี้เท่านั้นแหละ อย่าลืมว่าเราทำเพื่อโลกใบนี้ แต่พอเราตายแล้วนะเราเอาไปอะไรไปไม่ได้สักอย่างเลยฮะมรดกหมื่นล้านแสนล้านร้อยล้าน ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตฮะ ดังทั่วโลกก็มีบางดังทั่วประเทศก็มีสุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรเลยฮะตายไป5 ปี10 ปีก็ไม่มีคนรู้จักถามหาก็ไม่มีคนรู้จักแล้ว แต่ถ้าเราสร้างตำนานสร้างคุณูปการให้กับสังคมส่วนรวม คืนกำไรให้กับสังคมบ้างงั้นเถอะฮะคืนกำไรให้กับสังคมบ้างทำประโยชน์ให้กับสังคมบ้างสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อสังคมบ้างสังคมก็จะน่าอยู่มากขึ้น ชุมชนก็จะน่าอยู่มากขึ้น มันก็จะไม่ค่อยมีคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ นะครับมันที่อาจารย์พูดไปวันนี้ไม่ใช่ว่าจะไปว่ากล่าวใครนะเป็นการเตือนใจทุกคนนะเตือนใจทุกคนที่เกิดมาบางครั้ง ถามหาคุณค่าของตัวเองบางคนก็ถามหาคุณค่าของตัวเองบางคนก็ถามหาคุณค่าว่าคุณค่าคืออะไร นั้นก็เลยตอบมาคุณค่าของคนอยู่ที่การทำงานเพื่อประโยชน์ของสังคมและส่วนรวม ถ้าตรงกันข้ามถ้าไม่เคยทำคุณงามความดีเลยไม่ค่อยเสียสละเลยไม่ค่อยจะทำอะไรเพื่อสังคมเลยสุดท้ายแล้วเราก็เกิดเป็นคนแก่ที่เกิดนานเฉยๆฮะแต่ไม่มีสาระอะไรไม่มีประโยชน์อะไรเลยอย่างที่กล่าวไปแล้วเราว่าเราเกิดมาทั้งทีต้องสร้างผลงาน หรือว่าสร้างคุณูปการให้กับโลกบ้าง นะไม่ใช่ว่าเราเกิดมาแล้วเพื่อที่จะอยู่นานๆบางคนรักษาสุขภาพตัวเองเพื่อที่ให้มีอายุยืนยาวนานแต่คุณงามความดีไม่มีเลยมีแต่ความชั่วมีแต่ความจันไรมีแต่ความ เอารัดเอาเปรียบมีความอยากได้ใคร่ดีอย่างเงี้ยถามว่ามันเพื่ออะไรฮะมันไม่มีความสุขหรอกครับมันเป็นทุกข์ ใจจริงๆแล้วมันไม่มีใครสุขหรอกถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะเพราะมันเต็มไปด้วยความโลภเต็มไปด้วยความโลภเพราะฉะนั้น ในฐานะที่พวกเราเป็นชาวโลกนะเกิดมาเป็นมนุษย์มนุษย์ก็คือสัตว์สังคมเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จักการแบ่งปันนะก็รู้จักการแบ่งปันเป็นผู้ให้นะเป็นผู้ให้ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทำทานการให้ความรู้การให้การศึกษาการให้คำแนะนำสั่งสอนการชี้ทางถูกทางผิดอย่างเงี้ยนี่คือการให้ทานธรรมนะการให้ทานธรรมหรือการให้ทานธรรมชนะการให้ทั้งปวงก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเรามีมาก เราอาจจะทานด้วยอามิสหรือว่าทานด้วยวัตถุสิ่งของก็ได้นะแก่คนที่ไม่มีหรือแก่คนที่ลำบากละลำบากกว่าเราหรือว่ากับคนที่ตกทุกข์ได้ยากอย่างเงี้ยนี่คือการทานให้นะครับก็รู้จักให้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะถ้าทุกคนคิดแบบนี้ความสมดุลในโลกใบนี้ เขาก็จะจดจำคุณงามความดีจดจำสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างน้อยคุณก็ทำเพื่อสังคมโลกบ้างนะไม่ใช่ว่า เกิดมาเพราะอยู่นาน เกิดมาเพราะอยู่นาน หรือว่าเกิดนานเพราะอยู่ไปเป็นวันนะก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นอุทาหรณ์เตือนใจนะครับ ว่าอย่างน้อยเราก็คิดอยากทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเพื่อสังคมบ้างนะครับ คุณงามความดีนี่ก็จะตอบสนองไปให้เรา คุณงามความดีเนี่ยก็จะตอบสนองเรานั่นแหละนะมันก็จะคืนมาหาเรานะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ จิตที่เป็นกุศลแล้วย่อมนำความสุขมาให้ครับ สวัสดีครับ